นะถ้าบ่าก็เราดูนะจุดที่หนึ่งใช่ไหมจะอยู่ตรงมุมหัวไหล่ตรงนิ่มๆนะไม่ใช่กระดูกนะ
ตรงไหนที่เขาห้ามครับอาจารย์
เอ๊ะอ่ะ
ที่ห้ามกดเมื่อกี้ครับที่กดแล้วคนท้องจะแท้งครับ
อ่อนตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
สองกลาง
ห้ามกดเลยนะครับคนท้อง
ห้ามกด คนท้องกดแล้วมันจะแท้งได้ง่ายนะครับ
ดีนะที่ขากล้อง
จุดหนึ่งเห็นไหมจุดสอง
อ๋อ
อ๋อตรงนี้จะแทงใช่ไหม
แล้วก็จุดสาม นี่หนึ่งสองสาม ถ้าเรากดนิ้วโป้คู่เท่ากับว่า สามสามครั้งเนี่ยเห็นไหมจุดที่หนึ่งจุดที่สองพอดีเลยไหมสามพอดีแต่ถ้าเรากดทีละนิ้วนะครับมันก็จะได้หกจุด
จะเต็มพอดีอ๋อ อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยก็จุดที่สาม
สี
สี่ใช่ไหม
่ ห้า
ห้าเห็นไหม
แล้วก็หก
แล้วก็ไปหก
แล้วก็พอ
เห็นไหม
ถ้าจะบอกให้
อ๋อ
ขากล้องขึ้นได้นะ
แต่ถ้าเรากดอย่างนี้ก็คือได้
สามเที่ยวพอ
สามเที่ยวเห็นไหม
ขากล้องสามารถปรับได้
ถึงพอดี
สามจุดมาพอดีอืม
สองสี่หกนะครับ
อ่าตอนนี้เรามาดูอ่าการ
นั่งตรงๆอ่า
การกดบ่านะครับ อ่าของของราชสำนักเราจะต้องยืนยืน
พี่ง้อยืนหน้าปะ
นะอ่า ขาที่อยู่อยู่อ่าขาด้านด้านนี้จะอยู่แนวกระดูกสันหลังนะครับ ถ้าอยู่สันหลังนะครับถือว่าสุภาพนะ ถ้าเราไปอย่างนี้ก็ถือว่าเราไปค่อมผู้ป่วยนะ
อืม
อ่านะครับต้องต้องรู้หลักไว้หน่อย เดี๋ยวเวลาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่แล้วครับว่าไม่ได้ไม่ได้สอนไม่ได้สอนนะ ให้อยู่ในแนวครึ่งหนึ่งกระดูกสันหลังนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าห้าสิบปอนด์นะครับ
อืม
น้ำหนักห้าสิบปอนด์ก็คือลงไป นะครับ อ่าเขาเรียกท่าท่าว่าหกต่ำหกสูงนะครับหกต่ำหกกลางหกสูงไม่มีหกเอี่ยวนะ
หกห้าเลยครับผม
อันนี้นี่นี่นะครับ
หกห้า
หก อ่าห้าสิบปอนด์เขาเรียกว่าหกต่ำนะครับเนี่ยหกต่ำ
ปากแดงไม่มีแล้วจ้ะ
หรือห้าสิบปอนด์ มาถึงนี่หนึ่งสองสามแล้ว นะครับเวลาเราลง ลงเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบปอนด์ให้ชักขาที่อยู่ด้านนอกนี้ออกไปด้านหลังนะครับลงไปนี้เขาเรียกว่าน้ำหนักมากขึ้นเจ็ดสิบปอนด์นะครับ เรารู้ได้อย่างไรรู้ได้จากลักษณะท่าทางที่เรากดนะครับ นี่คือเจ็ดสิบปอนด์อ่านะครับแล้วก็ลงเจ็ดสิบปอนด์นะครับเจ็ดสิบปอนด์ เจ็ดสิบปอนด์อ้าว นะครับ ต่อไปนี้ เราจะลงเก้าสิบปอนด์นะครับ ขึ้นแต่นี่ขึ้นเที่ยวที่สามก็คือเก้าสิบปอนด์เปิดส้นเท้าขึ้นนะครับเข่าหน้าย่ออย่างนี้เราทิ้งตัวลงไปนะครับน้ำหนักมันจะมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้เรียนรู้ท่าก่อนนะครับ
อืม
รู้ว่าให้ถูก ทำท่าที่ถูกต้องนะครับนี่ก็เก้าสิบปอนด์นะครับนี่ย่อย่อเข่าหน้าเปิดส้นเท้าย่อไปง่ายย่อหน้า อ่านี่ครับ อันนี้ เรียกว่า จำได้แล้วนะ ขึ้นไปก่อนห้าสิบปอนด์ลงเจ็ดสิบขึ้นเก้าสิบ ถ้าเกิดนวดห้ารอบรอบที่สี่ที่ห้าก็ต้องเก้าสิบตลอดแล้วนะครับเก้าสิบตลอด
อืม
อ๋อ
นะครับนี่จะหนักตลอด
ขึ้นห้าลงเจ็ดขึ้นเก้า
เพราะว่า ใช่แต่นี่ก็เก้าตลอดจากกี่เที่ยวก็เก้าตลอดแต่นี้หลักสูตรเขาก็บอกว่านวดจากเบากลางหนักเบาคือห้าสิบปอนด์ น้ำหนักกลางก็คือเจ็ดสิบปอนด์ นะครับถ้าปวดศีรษะนี่เราจะนวดขึ้นห้าสิบลงเจ็ดสิบขึ้นเก้าสิบนะครับถ้าสะบักจมเราจะขึ้นห้าเที่ยว คือห้าห้าสิบ
ห้าสิบ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เก้า
เก้าสิบ
เก้าสิบ
แล้วก็เก้า
เก้าสิบ
เก้าสิบ
สิบแล้วเก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
นี่คือสะบักจมนะครับ
สมัครจงอืม
นะ นี่ครับอ้าว
ห้าเที่ยว
แต่นี้ถ้าเกิดไหล่ติดไหล่ติดเราจะนวดเจ็ดรอบนะครับ เจ็ดรอบก็รอบที่ รอบที่สี่ห้าหกเจ็ดนี่ก็เก้าสิบตลอด
อ๋อ
นะอ้าว
สมัครจมห้าสิบ
แต่นี้
ไอ้สามห้า
ถ้าเราถ้าเรามานวดข้างนี้เราก็ต้องเอาขาขาขวามาอยู่แนวตรงกลางนะครับเป็น ห้าสิบปอนด์นะครับ ห้าสิบปอนด์ อ่า พอเราได้แล้วตอนนี้ อ่า ทีนี้เราจะมาดูนี้เธอไปนิดนึง เลยนิดนึงอ่านี่ท่าหนุมานถวายแหวนนะบอกกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้จะได้จะได้จำได้นะครับ นั่งนี่เขาเรียกว่าท่าหนุมานถวายแหวนนะอันนี้เราจะนวดขึ้นนะครับข้างกระดูกสันหลังอย่างนี้นะครับ
ด้านหลังด้านหลัง
ขึ้นไปนวดขึ้นอย่างเดียว
พับผ้าข้างๆนี่
เนี่ยครับขึ้นไป
ไม่พับ
นะครับ
เออ
อาขาตั้งข้างหนึ่ง
พอขึ้นไปตัวเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมือสูงขึ้นเรื่อยนะครับ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือท่าหนุมานถวายแหวน ให้พวกเราจะได้รู้ไว้นะ
อาไปก่อนน้ำหนักลงไปก่อน
อันนี้มันโดนมีดฟัน
ถูกต้อง
ใช่ไม่ใช่ดูว่านิ้วอาจารย์ตรงนี้เก่งหรือเปล่า
น้ำหนักไว้ก่อน
ไม่ได้เก่งน้ำหนักอยู่ที่นิ้วโป้งเห็นไหมไม่ได้
ตรงเส้นเส้นข้างกระดูกเหรอคะอาจารย์เส้นข้าง
ใช้ตัวเราดิตัวเราดันเข้าไปดิเห็นไหม ตัวเราเนี่ยดันเข้าไปดันเข้าไป แล้วเราก็นวดขึ้นอย่างนี้นะลงเนี่ยเราก็นวดอย่างนี้นี่
คอมผ้า
น้ำหนักอยู่ที่นิ้วโป้นะครับแต่นี่ไม่ได้ใช้อะไร
ผ้า เออถ้าลงต่ำมาคอมผ้า
เอาให้เรียนรู้ไว้แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่เราก็ใช้ที่อื่นอ่ะตอนนี้มาดูท่าพรมสี่หน้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะนวดนะครับ ถ้าพรมสี่หน้าจับนี่จับข้อมือ นะครับจับข้อมือนะครับ อันนี้
อุ้ยข้างโน้น
อันนี้คือท่าพรมสี่หน้าเห็นไหม เดี๋ยวพวกเราจะได้รู้นะ อันนี้สัญญาณหนึ่งไหลเห็นไหม หนึ่งไหล
อืม
อ่าหนึ่งไหลมันจะอยู่ข้างกระดูก
อ่ะ
ข้างกระดูกสะบักนะครับ
กระดูกสะบัก
สี่นิ้วแตะปุ๊บลงมาได้แล้ว
ดูก็ได้ดูก็ได้
สัญญาณสองอยู่ตรงนี้ครับกึ่งกลาง นะครับ เราแบ่งนี่นะกึ่งกลาง การกดนี่เราจะกดประมาณไม่เกินห้าวินาทีนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเลือด
เส้นเลือดใหญ่
เลือดเส้นใหญ่จากสมองนะครับ เดี๋ยวเลือดไปเลี้ยงสมอง อ่า
สี่
เลือดสมองขาดเลือดมันจะ
สอง
อืม
แย่นะครับอ่าเนี่ยจุดที่สอง จุดที่สามเลื่อนลงมาให้มาชิดนี่เลย ชิดชิดไหปลาร้านะครับไหปลาร้าแล้วก็ดันเข้าไปนะครับน้ำหนักที่นิ้วโป้งนะครับ
อ๋อ
นี่ สัญญาณสาม
อืม
ครับส่วนสัญญาณสี่นี่คือเราดูนี่ครับไหปลาร้านี่นะ
ไหนปลาร้าสิ
นี่นี่นี่
อ๋อ
ตรงนี้ไหปลาร้านะครับตรงกึ่งกลาง
อ๋อกึ่งกลาง
กึ่งกลางไหปลาร้านี่คือสัญญาณสี่นะครับ
เนี่ยใช่ปะ
สัญญาณสี่ไหลนี่ใช้ใช้มากนะครับใช้มากใช้มากอ่าดูนะครับ
ถูกไหม
นี่สัญญาณสี่ไหล ต่อไป
อืม
สี่ไหลนะครับ
ยืนยืนเข้า
อ่า ต่อไปสัญญาณห้าไหลนะครับ สัญญาณห้าไหลดูนี่นะครับสัญญาณห้าไหล อ่างอนก่อน นะครับ ภาพนี้ตรงกึ่งกลางนะครับ อย่าไป ขยับหานะครับเดี๋ยวจักรจี้ อยู่ตรงกลางหน้าที่เสร็จครับมือนี้ซ้อนกดลงไปเลยครับ
ไปยังไง
อันนี้ครับตรงกึ่งกลางนะครับถ้ากดถูกมันก็จะวิ่งไป
มือตั้ง
ไปตามแขน
มือไม่ตรง
เห็นไหมครับ
กลางกลางกลาง
การกึ่งกลางรักแร้เลยนะครับอะไร นี่สัญญาณห้าไหล อันนี้เราจะแก้ลายติดบางคนเนี่ย ลายมันหลุดนะฮะ
ดีดีดี
เราใช้สัญญาณห้าไหลนะครับเราจับนี่เลย สัญญาณห้าไหล จับขึ้นแล้วก็ดันเข้าไปเห็นไหมครับปึ๊กเลยเนี่ย
อ๋อ ดังไหม ไม่รู้ดันยังไงดันอย่างเงี้ยเหรอ
ดันเอาเออเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยดันเข้าไปแต่นี่ยกขึ้นนิดหน่อยนึง
อ๋อดันนี้
ยกขึ้นนิดนึงเออตรงกลาง
นั่นแหละถูกแล้วเออ
ได้ได้ถ่าย
ได้ได้
ได้ถ่าย จานเป็นผู้หญิง อันนี้ไม่ดังแสดงว่า
อะไรนะ
คือยุ่งเอาหน้าดันเรื่องรอยกัน
ไม่โดน ไม่ใช่ นะ
ดีอ่ะ
อาจารย์นะผมสีหน้าไหม
อะไร
อาจารย์ผมสีหน้า
เงี้ย เงี้ย
อะไร